กายเล่นเปล่า
สวัสดีทุกท่านในวันนี้ก็อยู่ในรายการ Top Ten GameReview กับ Hunger Game Legend Story ภาคที่สองของเรากันนะฮะ วันนี้เรามีทีมงานมาอีกคนหนึ่งนะครับ คือทีมงานหัวดอหัวตวยแล้วก็ยาวใหญ่ไม้ของสองแท่งนะฮะ ทุยคนละเรื่องอะไรนะครับ
จริงป่ะ
ไม่จริงครับ มึงเล็กลงไม้สองแท่ง <laughs> เออ
แต่
แล้ววันนี้เรามีอีกคนนึงแต่พูดไม่ได้ เพราะมันเพราะมันปากไม่มีนะฮะ <laughs> มันไส้ครับ เออ และวันนี้เราจะไปเล่นที่ที่ที่เราเรานัดกันไว้ว่าจะเล่น area หนึ่งนะครับก็
เฮ้ยไปหนึ่งกันไปหนึ่ง
อ่ะกดหนึ่งแล้วครับสามสิบวิอ้าวโอเคครับตอนนี้เราอยู่ area หนึ่งนะฮะอืมโอเคเตรียมตูดเตรียมจูเตรียมให้ทันนะฮะโอเคครับสิบยี่สิบวิครับโอ้เลยเอาแล้วครับตอนนี้ยี่สิบวิ
โอ้โอ้เพื่อ รอด้วยเลยไม่เคยจะรอกันเลย
แล้วทำไมมันกระตุกกระตุกจังวะ อย่าบอกมันกระตุกเหมือนคราวนั้นนะมึงไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ทันสิบวิครับสิบวิสิบวิ
อ๋อที่มันวิ่งกลับมาที่เดิมมา
สิบวิ ห้าสี่สามสองหนึ่งกูลาละอะเย็ด ฟึบ
โหกระตุกหายเลย
เปิดกล่องได้ชุดหนีเลยครับ อ่าแล้วจะขนาดนี้เนี่ยตอนนี้ผมเดินไป
รอกูด้วย
ผมเป็นพีต้า
กูได้มาสองอย่างเอง
ผมเป็นพีต้าครับผมเป็นพระเอกเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ผมเป็นพีต้าครับพีต้านี่แบบ อ่าแล้วตอนนี้
มึงใครเนี่ยรอกูด้วย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย ตอนนี้เราจับเราเรามีทีมนะฮะอยู่สองคนก็คือเฮ้ย
ไอ
หลอดปอนโอเคครับตอนนี้ตรงนี้เรายึดพื้นที่ไว้ก่อนครับแถวแถวนี้เรา
เป็ดมีแอปเปิลทอง
โอ้แอปเปิลเอ้ยเฮียรู้สึกว่า map นี้จะแอ
อ่ะมีกางเกงย่างมีกางเกงย่าง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วรู้สึกว่ามันจะแจก map นี้มันแจกของเยอะว่ะเมื่อก่อนแม่งแจกอย่างน้อยนะฮะ โอเคเฮ้ยโหแม่งเกือบพลาดไม่ได้เลยอะ
อะไรวะ
โอ้คนหน้าตาไม่ดีนี่พลาดนะเนี่ยโอ้โหได้ดาบเหล็กไปด้วยหล่อศาสตร์
เอ้ยมึงได้เร็วจังวะ
โอ้โหในนี้ยังมีอีกนะเนี่ยเราดูดิ
เอามาบ้างเลย
เอ่อ ผมไม่เห็น
กูมีแค่ทอง
ผมไม่เห็น
มีแท่งทองอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่อะไร โอ้โหชุดเพชรเยโด ทิ้งแม่งเลย
เอ้ย เร็วจังวะ
เยโดเจอชุดเพชร เยโดโอริโอห้าบาท
ห้าบาทเองเหรอแถวบ้านกูขายทั้งสิบบาท
โอเคครับตอนนี้เรารวมกลุ่มกันก่อนนะฮะเฮ้ยเจอคนเจอโจทย์ครับเจอโจทย์
เช็ด
เดี๋ยวไปเจอกันตรงปราสาทครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงปราสาท
ไหนไหนตรงไหน โอเคงั้นเข้าไปรอในปราสาทนะ
เออ มึง ยอโดน
มันเอาหลอกไว้ก่อน เฮ้ย จุบโดยหมด
ทำไมมันทำไมมันฆ่าไม่ได้
มีอะไรโกง
เย่
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้เย่ อ่าผมเห็นโจทย์ผมเห็นโจทย์เมื่อกี้เห็นเห็นใครใส่ชุดหนังระวังตัวไว้ด้วยนะฮะ Survivor Game ไม่ใช่แบบปักเป็ดแถวบ้านเรานะฮะ สวัสดีครับคุณ
ปักเป็ดเกี่ยวอะไรกับปักเป็ดวะ
เออเราเล่นปักเป็ดกำลังมันเลยฮะโอเคตอนนี้เราเจอโจทย์อีกคนนึงหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะ เฮ้ยโยโยโยมาตามผมมาครับเดี๋ยวผมพาไปอยู่รวมกลุ่มของผมอ่ะอืม
กูอยู่ในปราสาท
ใครอยากนะใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะรอคลิปสุดท้ายครับโอ้ผมเจอโจทย์แล้วโอ้โหแบ็กแมน โอ้แบ็กแมนมาเล่น Survivor แบ็กแมนมาเล่น
อะเรียกกู
Survivor Game แล้วโอ้โหถือขวานทองโอ้หน้าตาดีมีชาติตระกูลนะฮะ
แม่งมีดาบเหล็กวะ
ไม่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเลือดพอไหมผมเหลือแค่นี้มึงโดนละมึงโดนละ
เว้ย
มึงโดนละ เอาละฮะผมผมวิ่ง เดี๋ยวนะ
โหธนูมีเต็มตัวเลยว่ะ
ผมแดกก่อนแป๊บ
ไหนอยู่อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาด้วย หรือว่าให้รอในปราสาท
ถ้ารอในปราสาทแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปครับ เฮ้ยฆ่ามันเย่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพยายามหน่อย โอ้โหไอ้เฮียแม่ง ไอ้เฮียนี่เจอชุดเพชรเฮ้ยเดี๋ยวเราฆ่าชุดเพชรก่อนเอาชุดเพชร
โอ้สนาน
ชุดเอา โดนโดไปอย่างหน้าตาเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะ เฮ้ยเฮียโห
แต่งบ้างเลยยังใส่ชุดหนังอยู่เลยอะ
โอเคผมเป็นราชาละกำฐานครับกำฐาน นานเร็วเร็วกำฐาน เอา
ทานไหนวะ
เดี๋ยวฐานฐานนั่นน่ะฐานที่เราฐาน
ปราสาท
ใช่ครับเราเราติดตั้งรถแถวเราตั้งรถแถวนั้นเนี่ยตั้งรถแถวนั้นทุย ตั้งถิ่นฐานครับถิ่นฐานกำเนิด
นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
โอเคครับอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ผมมีธนูอยู่เจ็ดอันอะเอาไหมฮะ
มีอยู่เต็มตัวเลยธนู
เมื่อกี้เหมือนมีคน เอ เอฟ เค ไงไม่รู้โอเคไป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 เข้าไปเข้าไป ค้นหาสิ่งในปราสาท แล้วจะเจอกับอันล็อก
อย่าค้นเลย อย่าค้นเลย
ผมจะ มึงหมดแล้วมึงเก็บหมดแล้วใช่ไหม ฮะบอกกูมา
แล้วเปิดดูเดี๋ยวเราเปิดเลย
กูว่าละ
ไปที่อื่นเถอะ
อ่าครับอ้าวเฮ้ยย้ายทิน
เอาละ
อีกคนนะ อีกคนขึ้นไปทั้งหมดทั้งหมดมีอีกปะ
อ๋อข้างบนกล่องนั้นนะกล่องนั้นเหมือนจะเปิดไปแล้วนะ
มีอีกแอด ด้านบน แต่ของมันไม่มีอะไรดีก็ไม่เอาแม่ง ตรงนี้ผมต้องการอาหารนะครับ อาหารแล้วหน้าตาดีแล้วมีชาติตระกูล
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับเดินทาง
หมดแล้วใช่ไหม
มีป่ะมีอะไรป่ะ
มีสเกอร์กางเกงกางเกงใน
โอ้โหขวานทองเอาไปทำไมอ่ะโอ้ดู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 อู้แท่งทอง
อะไรวะ
ถุยคนละเรื่องละ
คืออะไรแท่งทอง
ไอ้นั่นมันหอแตวแตก
<laughs>
<laughs> เออ มาครับไปแล้วครับแถวนี้
เออตามไปตามไป
แถวนี้เราต้องไปหาโจทย์อีกอะเราต้องเป็นแชมป์ไม่ได้อะรอบนี้ ครั้งก่อนมันก็เจอชุดเพชรไล่ตบตายเย็ดเค ร้องไห้
เฮ้ยเจอชื่อใครด้วยเล่นเลยไหม
วัน ไหนครับไหนไหนไหน
นี่นี่ตามมาตามมาโน่นเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออใช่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 เล่นเลยเล่นเลยทุกคนทุกคนเฮ้ยเราเป็นทีมเราเป็นทีมอัลฟาเว้ยมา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 
ทำไมมันดีเลยกูกลับวะ
มึงกะโหลกป้องไง
เฮ้ยผู้หญิงด้วย
โอ้ยกะหรี่ครับโอ้โหเรานี้เราเจอกะหรี่ครับโอ้โหเมื่อกี้
ว้า
กะหรี่เหรอโอ้โหกะหรี่อย่ายิงใส่กูนะ ยิงใส่กูมีเรื่อง
ดีดิ
อีเชี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้เชี่ย
โอชิตโอชิต
ว้า เยโดขอบคุณที่ให้คิวตอนนี้เหลือห้า player แล้วนะฮะ ใครใครใคร
มันลาดกูไปนี่ว่ะ
ใครเอารองเท้าทองไหมฮะผมมีแท่งทอง
อ๋อมีแล้วเฮ้ยฟ้าผ่า
โอเคครับตอนนี้เราก็ต้อง สืบสานเรื่องราวกับประวัติศาสตร์ของพวกเขานะฮะไม่ใช่ โอเคเหลือห้า player แล้วเราเกาะกลุ่มกันเอาไว้ครับ
ไหนวะ
เราหน้าตาดีแล้วมีระดับครับ
เฮ้ยเข้าไปในนี้กันดีกว่า
เฮ้ยถ้ำเหรอครับ มันมันคน
มันมีอะไรด้วย
ผมว่ากะหรี่มันผมว่ากะหรี่มันคนไปแล้วนะ
เหรอ
เออลอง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 ดูอ่ะ ครับตอนนี้เราเดินเราเดินอยู่ในถ้ำนะฮะ เราจะเจออะไรหรือเปล่า
เอ้าทางตัน
เฮ้ยเราเจอ dungeon ครับเอ้ยเราเจอไอ้นั่นครับ
น้ำตด
น้ำ
เฮ้ย
ถุย มันเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โคตรสวยเลยเฮ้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 ยเหรอ แวบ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 เห็นชื่อเห็นชื่อเห็นชื่อมีคนอยู่ใต้ดินครับ
โน ขอลงไปเก็บของใต้น้ำก่อนได้ไหม
โห พี่แกล่อหมดเลย
โอ้ยท่านทองมีสองอันเลยอะ
โอ้แท่งทอง พูดทำไมวะเนี่ยหื่นกระหาย
มันอะไรของมันวะเนี่ย
ตอนนี้เหลือกี่ player ครับเช็คดูดิ
เออติดติด
อ้าวอ้าว
ติด
อะไรอะไร
ปักปักปัก โอ้ยกระจก โอ้ยยิงเออโอ้ยจะกินเสือกไปยิงไม่ได้
ไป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 กลับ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  เดี๋ยวขอขอสำรวจให้ที่
เก็บแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่เชื่อ
มีแล้วปะวะมีแล้วปะวะ
ไม่มีไม่มี
Hello what do you box สรุปมันเหลือกี่ player วะนับครั้งล่าสุดก็คือห้า player นี่หว่า
อืม
แล้วเหลือเราก็เหลือศัตรูอีกสองคนน่ะดิเดี๋ยวมันก็ดึงแล้ว
นี่เจอทางออกแล้ว
ไอ้เครียดไม่เข้ามาในถ้ำนี้เหมือนเขาวงกตยังไงไม่รู้เลยออกมาออกมาออกมา โอเคครับไปลุยต่อ
ชึบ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 
ยังไม่มีใครคิวกันเลยนะเงียบเงียบเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเจอชื่อใครวะ ไปทำอะไรกันข้างล่างวะนะ
เดินเดินล้อเข่าเผื่อเจอกล่องไงเออ
อ๋อ
เราไม่เดินแบบหน้าตาดีและมีระดับเดินไปเจอเขาฆ่าเอาอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแหละตรงนี้แหละ
อยาก
ดูดิดูดิ
เอออยากเจอ
ดูสายฟ้าดิดูสายฟ้าดิเขาจะผ่าตรงไหน
ดูไปเลยกูจะเอากล่อง กูไม่ใช่ลิงนะ
เฮ้ยข้างหลัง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  ข้างหลัง
ก็ไอ้นี่ไง
ข้างหลังไอ้ไม่ใช่ ข้างหลังครับผมเจอผมเมื่อกี้ผมเห็นฟ้าผ่าข้างหลังครับ
ทางหัว เออ
นั่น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 เจอโจทย์ครับเจอโจทย์อ่าแล้วเว้ย จี พี เอส ใช้งานได้ใช้งานได้ดีมากครับ โอเคครับ
ตกโอ้ยตกตก
มึงมึงเสร็จกูไอ้สัตว์จะบอกอย่าอย่าเจอมันใส่ชุดเพชรเลยกูกราบละ
ทำไมวะ
มันอยู่ในมันอยู่ในถ้ำแน่เลยว่ะ กูว่ามันอยู่มันอยู่ในถ้ำเอ้ยมันอยู่ในเอ้ยเปรียวปลาโหแหลมเลย
มันผ่าลงมา
แหลมเป็ดเสร็จกู เฮ้ยออกมาแล้ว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 ข้ามเลยข้ามเลย
นี่นี่ออกมาแล้ว ยังแม่งวับหนี
เฮ้ย
โอ้ยแม่งวับไปดูแหละ
โอ้ยข้าตามข้าดิอยู่ทำไมฮะ อยู่ทำไมฮะ
นั่งแดกปลาอยู่ใจเย็นเด็ก โอ้ชิ
เอาเว้ย เอาเว้ย มึงอยู่ไหน
วิ่งเข้าไปบวกเลย
อยู่ไหนวะ
นู่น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 
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างกันกูอยู่ข้างบนกำ
โอ้ชิต แม่งวิ่งเร็วจังวะ อ้าวจะดำน้ำหนีกูเหรอ เอ้ยแม่งมีวาร์ปด้วยมึงออกบิงเหรอไอ้สัส โอ้แม่งบิงไปแล้ว
มันแสดงว่าตัดเยอะ
<laughs> เอ้ยมันบิงไปนู่นแล้วน่ะไปตรงกลาง
มันมาใช้ Ender Pearl ทางทางทีมงานเรามันต้องเสกครับทุยไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟเราเว้ย
เออเออ นี่หมีมึงควยอะไร ด่ามึงก็ดีกว่ากู
เออมันกลัวควยแล้ววะดาบมันก็ดีกว่าพวกเรา
เอ้ยเหลือไอ้นู่นตรงนู้นตรงนี้เอาตรงนู้น สองพอดี
เดี๋ยวเราเราขึ้นบกก่อนน้ำน้ำน้ำค่อยว่าทีหลัง เออ
ก็ไอ้บกอยู่นู่นไงขึ้นบกไอ้น้ำมันขึ้นบกแล้วไง
โอเคน้ำขึ้นบกละเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมบู
ไอ้สัสหนีกูไปไหน
เอาแล้วทำไมกูเอาโอเค
อ้าว อยาก
เรา
เล่นแม่ง
ฆ่าคนฆ่าคนที่มันเหลือรอด แล้วทำไมกูคิว
มึงหนีไปไหน หนีไปไหนเนี่ย ทางตันแล้วพี่น้อง มีการโดดน้ำหนีด้วยโอ้ยใครตีกู ตีกูบินเลยมึง โอ้โหโห โอ้โหกระเด็นกระเด็น บิวบิว
ยิงกันดูดิยิงกันดูยิงกันดูอีกแล้วโลโลโลเดียวอีกนิดเดียวเย้
ไม่จมน้ำตาย
โอเคครับตอนนี้เราเหลืออยู่สาม player เราเหลือสามคนเราครับ อีเหลือสามคนเรามา มา
โอ้
มาทุกคนครับ
โอ้ย
ผม ผมจะให้พวกคุณนะฮะใช้ขวานต่อยผมครับ เอาเลยมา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 
กูยังไม่มีขวาน กูไม่มีขวาน ขวานไปกูเสร็จ
เราเราฆ่าก่อเพชรก่อนเราฆ่าก่อเพชรก่อน
โอ้ชิต
อุ้ยเหี้ยตกเหี้ยตก
โอ้ย โอ้ชิต โอ้ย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 เยี่ยม
เยี่ยมอ่ะเราเหลือเหลือกันสอง
แล้วแล้วดาบเหล็กมึงอะ
เหลือกันสองคนแล้วเว้ย โอเคครับ
เขาเคลียร์ของก่อนแป๊บ
ไม่ว่าจะวันนี้วันไหนวันนั้นที่เขานั้นรักเธอ
โอเคอยู่นี่ดีกว่า โอ้ยขยะเต็มไปหมดเลยเว้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอขอทิ้งขยะแป๊บ โอชิตโอชิตเอาไปกูไม่เอา เอาไปเอาไปไปไปออกไปหมด ออกไปเอาออกไป ออกไปออกไป ออกไปออกไป อาหารมานี่ เอามันออกไป
โอเคครับ
เอามันออกไปเอามันออกไป
พอยัง
ใจเย็นสิพี่ อาหาร อะไรนะ
พอยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ้โหแม่งเล่นจอกูเลย โดนเชี่ย อุ้ยเอาล่ะ กูแพ้แน่เลย เย้ชนะเว้ย
โอ้พี่แกใส่ก่อเพชรอะหลงโกงมา
แต่ มึงจ่อตูดกูเลยเหรอ
<laughs> เออ
ไอ้เหี้ยมีการถามเลยพร้อมไหม
เออ พร้อมไหม
จ่อตูดกูเลยนะ
โอ้ไม่ได้เป็นแชมป์อีกแล้วท่านผู้ชมร้องไห้เสียใจครับ
มีเสียใจด้วย
<laughs> ร้องไห้เสียใจ <laughs> ไม่ได้เป็นแชมป์อะ
โอ้โหธนูยังปักท้องอยู่เลย ดูดิ
โอ้มันมันปรับตรงมันปักตรงอวัยวะเพศคุณครับ
โอ้โห
<laughs> แม่งยาว
ใช้งานเป็นไงอ่ะ
ยาวมากเลยเฮ้ยอย่าเกะกะเอาออกเอาออกสดเอาออกสดเออมันโคตรยาวเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห มันยาวมากนะโอ้โหยาวเป็นกิโลเมตรเลยอะ
โอ้โหต้องยาวอย่างนู่นนะ
โอ้โห ยาวแบบ ยาวแท่งดิวโดยาวกว่าแท่งดิวโดร้อยเท่าเลยนะ
โอ้ยตก
สุดยอดมากเลยครับ
ไปห้องไหนไปห้องไหนต่อดีวะ
ไม่นะเชื่อเลยครับเออสำหรับวันนี้ก็เออสวัสดีครับกินแต่กันยังประมาณนี้ครับบ๊ายบาย
What you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I.